การปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนาเกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 16 เกิดจากการเสื่อมความนิยมในผู้นำทางศาสนา และเกิดแนวคิดใหม่เกี่ยวกับศาสนาขึ้น การปฏิรูปศาสนาทำให้คริสตศาสนาในยุโรปได้แตกแยกเป็นสองนิกาย คือ โรมันคาทอลิก และโปรเตสแตนต์ สาเหตุของการปฏิรูปศาสนา 1. ประชาชนไม่พอใจสันตะปาปาที่กรุงโรม รวมถึงพระและบาทหลวงที่มีเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือย และซื้อขายตำแหน่งของบาทหลวง 2. กษัตริย์เจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ ในยุโรปต้องการเป็นอิสระจากคริสตจักรที่มีสันตะปาปาเป็นผู้ปกครอง ซึ่งเกิดจากสันตะปาปา ดังรูป 3. การศึกษาในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการทำให้ชาวยุโรปเห็นว่ามนุษย์สามารถทำความเข้าใจคัมภีร์ไบเบิลได้ด้วยตนเองมากกว่าที่จะผ่านพิธีของศาสนจักร 4. สันตะปาปาต้องการหาเงินในการก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม จึงส่งคณะสมณทูตมาขายใบไถ่บาปในเยอรมนี การไถ่บาปเป็นแนวคิดของชาวคริสต์ว่า พระเป็นเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มาช่วยมนุษย์ให้พ้นจากบาปด้วยการเสียสละพระชนชีพเปิดทางให้มนุษย์ได้รับการอภัยโทษ และกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ได้อย่างถูกต้องตามดังนี้ตามรูปภาพที่กำหนดมา การไถ่บาปต่างเป็นแนวคิดของชาวคริสต์ต่างๆ นานา การเริ่มต้นปฏิรูปศาสนา ดังนั้น การปฏิรูปศาสนาเริ่มต้นในเยอรมนีมาร์ติน ลูเทอร์ นักบวชเยอรมันได้เขียนญัตติ 95 ข้อ คัดค้านการขายใบไถ่บาป ติดไว้หน้ามหาวิหารแห่งเมืองวิทเทนบูร์ก และได้ก่อตั้งนิกายลูเทอร์ ซึ่งได้แพร่ขยายไปทั่วเยอรมนีและสแกนดิเนเวีย ดังรูปในภาพ คือมาร์ติน ลูเทอร์นะคะ การปฏิรูปเกิดขึ้นในเยอรมนี Martin Luther การบัพพาชนียกรรม คือการขับไล่บุคคลออกจากคริสตศาสนา ดังรูป สวิตเซอร์แลนด์ อุลริช ชวิงลี ไฮนริช บูลลิงเจอร์ และจอห์น คาลวินหรือกัลแวง ก่อตั้งลัทธิคาลวิน แพร่หลายในสวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ อังกฤษแยกศาสนาจากศาสนจักรที่กรุงโรม ประกาศตั้งนิกายอังกฤษ หรือนิกายแองกลิคัน มีลักษณะเด่นคือการยอมรับและรักษาพิธีกรรมต่างๆ ของนิกายโรมันคาทอลิก แต่ไม่ยอมนับถือสันตะปาปาที่กรุงโรม ดังของประเทศอังกฤษ อังกฤษ มีลักษณะเด่นคือยอมรับพิธีกรรมต่างๆ ดังรูป ฝรั่งเศส ลัทธิคาลวินได้แพร่หลายในฝรั่งเศส ในกลุ่มที่เรียกว่าพวกอูเกโน Huguenot เป็นของฝรั่งเศส ลัทธิต่างๆ นิกายโปรเตสแตนต์ หมายถึงผู้คัดค้าน ซึ่งต่อมาได้แยกเป็นนิกายต่างๆ มากมาย เช่น นิกายลูเทอเรน นิกายรีฟอร์ม นิกายเพรสไบทีเรียน นิกายแองกลิคัน เป็นต้น ดังรูปที่ยกตัวอย่าง จัดทำโดย นางสาว รชตกมล ติงสะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ขอบคุณค่ะ